สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาต่อ มิเตอร์นะครับ เป็น DC Digital Multi Function Meter นะครับ คือมันสามารถ วัด ค่าต่างๆทางไฟฟ้าได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นกระแส แรงดัน และ กำลังนะครับ นี้เราจะมาต่อกับแบตลิเธียมตัวนี้นะครับ เพื่อจะได้รู้ว่านะครับมันกินกระแส นะครับจ่ายกระแสไปเท่าไหร่นะครับในวงจร นะครับ ดูนะครับ อยากรู้ว่า นะครับแบตลิเธียมแบตลูกนี้ จ่ายไฟให้โหลดไปเท่าไหร่นะครับ เราจำเป็นต้องมีตัวมอนิเตอร์ตัววัดตัวนี้นะครับ ก็จะมีไดอะแกรมบอกอยู่นะครับ แบตเตอรี่ นะครับเข้าขั้วนี้นะครับ แบต ซึ่งแบตเตอรี่เรา ผมจะต่อ ครับไว้กับเบรกเกอร์นะครับวันนี้ มาจากแบตอันนี้จะจ่ายฝั่งนี้จะจ่ายไปยังโหลดนะครับ เอามาต่อกัน จุดต่อนี้นะครับ ต่อเข้าขั้วแบตเตอรี่ขั้ว บวก ต่อเข้าขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกนะครับ นี่นะครับเส้นนี้ ผมจะจำต่อเข้ากับแบตเตอรี่ที่ หัวเบรกเกอร์เลยนะฮะ ตัวต่อไป ขั้วถัดมาขั้วนี้นะครับ ต่อเข้ากับอาชัน สังเกตตัวนี้ด้วยนะครับ มันจะมีสอง จุดให้เราต่อนะครับต้องต่อให้ถูกจุดนะครับถ้าต่อไม่ถูกจุดการแสดงผลจะเพี้ยนไปนะครับ จุดไหน ต่อกับน็อตตัวใหญ่นี้นะครับแล้วก็น็อตตัวเล็กนี้ นะครับต้องต่อให้ถูกจุดนะครับถ้าต่อไม่ถูกจุดการแสดงผลก็จะเพี้ยนไป นะครับ นี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ต่อกับ R ชั้น น็อตตัวใหญ่นะครับน็อตตัวใหญ่ นะครับ ต่อไป ตัวนี้ก็เข้าอาชั้นน็อตตัวเล็กนะครับ ถัดไปตัวนี้ นี่นะครับ เข้าอาชั้นน็อตตัวเล็ก ต่อมา จุดต่อไปจุดนี้นะครับ จะเข้ากับ ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง ของอาชันนะครับอีกฝั่งหนึ่งของอาชัน นะครับ เสร็จนี้นะครับต่อไปอีกส่วนหนึ่งของอาชันตัวนี้นะครับ จะสังเกตว่าเขาให้ต่ออยู่กับ น็อตตัวเล็กนะครับน็อตตัวเล็ก เราก็ จุดต่อตัวเล็กนะครับ เราก็ ตัวนี้นะครับ อาชันฝั่งนี้ นะครับเราจะต่อกับขั้วแบตเตอรี่ ส่วนขั้วโหลด นะครับ จะผ่านเบรกเกอร์ ขั้วลบของโหลด
โดยโหลดที่ใช้ทดลองวันนี้เราจะใช้ โคมสปอตไลท์ LED นะครับ
จะได้ในลักษณะนี้นะครับ
แต่ก่อนจะ on เบรกเกอร์ ทดลองนะครับเรามาทบทวนวงจรดูก่อนนะครับว่าเราต่อถูกต้องไหมครับ ตามนี้เลยครับไล่ตามนี้ นะครับเมื่อดูแล้วเราต่อวงจรถูกต้อง เราก็ทดสอบได้เลยนะครับ
เสร็จแล้วเรามา on เบรกเกอร์นะครับ ดูหน้าจอ แรงดัน 13.9 กระแส 5 แอมป์ กำลังวัตต์ 69.9 นะครับ นี้เรามาลองเปรียบเทียบดู จะเอาแคลมนะครับ ลองวัดดูว่ามันจะใกล้เคียงกันไหมนะฮะ ขอวัดฝั่งขาออกนะครับ ขาที่จ่ายไปยังโหลด 4.8 ตัวนี้ 5 แอมป์นะครับ ต่างกันนิดนึงนะครับ โอเคครับ ตามนี้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ